สวัสดีครับ พบกับครูบอยอีกครั้งใน สาม นาทีมีคำตอบซีรีส์หนึ่งเรื่อง สามสิบเอ็ด เคล็ดลับจากศูนย์เป็นแสนไลค์วันนี้เป็นเคล็ดลับที่ สามสิบ แล้วนะครับเหลืออีกสองวันก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้นะสองเคล็ดพรุ่งนี้กับเอ้ยวันนี้กับพรุ่งนี้นะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรนะวันก่อนๆเราคุยเรื่องของ Facebook Ad ไปละนะใน Facebook Ad เนี่ยมันมีเครื่องมืออันหนึ่งนะที่เรียกว่า Audience Insight นะถ้าคุณเข้าไปใช้เนี่ยคุณต้องเข้าผ่าน โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะนะคุณเข้าไปที่เมื่อคุณเข้าไป Ad Manager ตามปกติหรือตัวจัดการโฆษณาเนี่ยนะครับ ให้คุณคลิกไปที่ ตรงที่เป็นสามเหลี่ยมด้านซ้ายด้านบนนะฮะบนซ้ายนะฮะแล้วก็คลิกลงไปมันจะมีอันนึงนะชื่อ Audience Insight หรือว่าภาษาไทยผมไม่แน่ใจน่าจะเป็น ข้อมูลเชิงลึกของผู้ใช้นะอันนั้นมันคนละอันกับข้อมูล เชิงลึกของเพจนะนะทีนี้ข้อมูลเชิงลึกของผู้ใช้หรือ Audience Insight เนี่ยมันดียังไงนะ บนนั้นเนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะศึกษาเลยได้ว่า คนบน Facebook เนี่ยนะเขาชอบอะไร มีเพศไหนนะมีเพศไหนบ้าง ซึ่งแตกต่างจากของ เพจ Insight หรือข้อมูลเชิงลึกนะหน้าตามันเป็นไงเดี๋ยวครูบอยให้ดูนะพอคุณเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะมีหน้าตาแบบนี้ <coughs> นะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นะหน้าตามันเงี้ยนะฮะพอเข้าไปปุ๊บเขาจะให้คุณเลือกเลยว่าคุณจะดูข้อมูลทั้งหมดของคนบน Facebook หรือจะดูเฉพาะของ ผู้ใช้ในเพจคุณนะครับ อ่าทีนี้ใช้ยังไงนะบนนั้นเนี่ยสมมุติว่าคุณ คุณ ต้องการรู้ว่าเพจของคุณเนี่ยนะครับกลุ่มเป้าหมายไอ้เพจของคุณเนี่ยมีคนอยู่มากน้อยแค่ไหนเขาชอบอะไรนะแล้ว แล้วก็อยากรู้ว่า คนที่ ไลค์เพจคุณเนี่ยนะครับเขาไลค์เพจอื่นอยู่ใช่ไหมเขาไลค์เพจอื่นอะไรบ้างมันมีข้อมูลให้คุณดูนะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรนะครับเวลาคุณกำหนดกลุ่มเป้าหมายหรือ interest ตัวนี้เป็นตัวช่วยมากๆเลยนะข้อมูลในใน Audience Insight เนี่ยก็จะมีเนี่ยเดี๋ยวครูบอยจะให้ดูนะ อย่างเช่น ถ้าเป็น อ่ามันจะมีบอกนะเดี๋ยวให้ดูนะหัวข้อมันนะเห็นไหมมันจะมี ข้อมูล demographic หรือข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้เช่นเพศอายุอยู่ที่ไหนมีเพจไลค์เพจไลค์ก็คือมีคนไลค์นะ เอ่อ Facebook เนี่ยมีคน ไลค์เพจอะไรบ้างหรือถ้าเกิดคุณต้องการรู้เพจของคุณเนี่ยลูกลูกเพจของคุณเนี่ยเขาไลค์เพจอะไรบ้างนะคุณก็เข้าไปที่แท็บนี้ได้เลยนะหรือมันจะมีข้อมูลอย่าง เอ่อ location ก็คือมี มีคนที่ อยู่ในแต่ละ จังหวัดแต่ละเมืองแต่ละประเทศเนี่ยที่ไลค์เพจคุณมีใครบ้าง อันนี้เขามีรายละเอียดให้คุณหมดเลยนะเพราะฉะนั้นคุณสามารถนำไปใช้ในการสร้างโฆษณาได้ สมมติคุณเลือกนะว่า สมมติคุณจะทำ custom audience นะที่ครูบอยคุยไปครั้งที่แล้ว คุณก็สามารถจะทำจากตรงนี้ได้ง่ายๆเลย เพียงแค่เลือกว่ากลุ่มเป้าหมายคุณเป็นใครนะครับ โอเคนะนี่คือ ประโยชน์ของ Audience Insight หรือข้อมูลเชิงลึกนะลองไปใช้กันดูนะฮะสำหรับวันนี้ก็ จบเคล็ดแต่เพียงเท่านี้ โอเคครับสวัสดีครับ